ช่วง On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่สนามบางกอกกอล์ฟคลับนะครับที่สถาบัน Golfing Ground Performance Center นะครับวันนี้นะครับอยู่กับโปรเดชครับ สวัสดีครับโปรเดชครับ
สวัสดีครับพี่อาร์มครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่าวันนี้เนี่ยเรามีอะไรมาแนะนำหลังจากที่คุณช่วงหลังคุณไม่ค่อยได้มาออกรายการผมเลยนะ
อืมครับ
ได้ข่าวว่าบินเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
เริ่มแน่น
ต้องทำงานช่วงนี้ผู้โดยสารเยอะกลับมาเดินทางเยอะละ
อ่า อ้าวแล้วคุณได้ตีกอล์ฟบ้างไหม
ใช่ ตีด้วยสอนด้วยครับ
โอ้โหเอาทุกอย่างเลยครับทั้งเป็นกัปตันนะครับทั้งบินด้วยนะครับแล้วก็ทั้งสอนด้วยแล้วไหนจะโอ้โหทุกอย่างเลยอ่ะวันนี้เป็นโอกาสที่ดีครับที่โปรเดชได้มาไม่มีบินวันนี้ชวนมาออกรายการด้วยกันนะครับทักไปบอกว่างครับพี่มาเลยอ่ะโอเควันนี้มีเทคนิคดีๆอะไรมาแนะนำครับวันนี้
ใช่ครับ ครับ ครับ อืม ใช่ครับอ่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการอ่า sway back swing นะครับอ่า
ครับ
sway back swing คืออะไรนะครับคือบางคนอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยมันคือการถ่ายน้ำหนักหรือเปล่านะครับพยายามที่จะถ่ายน้ำหนักไปทางไปทางด้านขวาในขณะที่
อืม อืม อ่าไปขวา
back swing แต่ว่าทำไม่ถูกต้อง
ครับ
นะครับกลายเป็นว่าพอถ่ายน้ำหนักไปขวาปั๊บสะโพกไม่หมุนนะครับกลายเป็นว่าแกนเนี่ยมันเคลื่อนออกมาทางด้านด้านขวา
อ๋อ ครับ
นะครับก็ทำให้เกิดการ back swing ที่ไม่สมบูรณ์พอขึ้นสวิงไม่ดีปั๊บ
อืม
จังหวะ downswing ออกมาก็มีความไม่แม่นยำ
ไม่แน่นอน
หลังลูกบ้างครอบบ้าง
แสดงมันต้องมีจุดเช็คใช่ไหมโปรเดชดีเลยเพราะว่าเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีปัญหานะครับท่านผู้ชมถามกันมาเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าการเรียกได้ว่าการเรียกได้ว่าจังหวะ
ใช่
take away และ turn สะโพกเนี่ยเป็นอะไรที่คนทำออกมาน้อยนะถ้าเกิดโปรเดชเนี่ยมี
อืม
drill แนะนำวันนี้จะดีมากเลยครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยมีใช้อุปกรณ์อะไรบ้างครับที่เราจะมาแนะนำในเรื่องของการ
ใช่ครับ
turn สะโพกครับผม
ใช่ครับก็อุปกรณ์ง่ายๆเลยครับก็นี่ครับที่โปรอาร์มถือไว้
อืม เอาที่คุณฝากผมถือเนี่ยเหรอผมนึกว่าเขาให้ผมมาเอาไว้เท้าเฉยๆ
นะครับ ใช่แหละครับเนี่ยแหละครับ ใช่ครับใช่ครับอันนี้เลยสำคัญเลยใช้ได้หลายอย่างอ่าแต่วันนี้ต้องใช้สองอัน
อ๋อครับ อ่าโอเค อ่า ครับ
นะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าเดี๋ยวมาลองดูว่าว่าอ่าเราใช้กันยังไงอันแรกนะครับเดี๋ยวเราเสียบไว้ที่หูกระเป๋าขออภัยหูกางเกงเนี่ยแหละนะครับสองอันนะครับในลักษณะนี้นะครับส่วนอีกอันนึงนะครับเอาไว้ที่ใต้เท้าขวานะครับแล้วก็ทำมุมให้ได้ประมาณสี่สิบห้าองศา
อ่าเราใช้ยังไงบ้างเอ่ย อืมสี่สิบห้าองศา
ใช่แบบนี้นะครับนะครับแล้วก็เราก็ทำท่าทำท่าจดเนี่ยนะครับการ
โอเค
back swing ที่ถูกต้องนะครับหลังจากที่เริ่ม back swing แล้วปั๊บนะครับมีการหมุนสะโพกใช่ไหมครับ
อืม
จะเห็นว่า alignment stick อันแรกนะครับ
อืมอืมอืม
จะขนานอยู่กับอันที่
อ่าอ่าเนี่ยมุมประมาณนี้เลย
ที่วางอยู่กับพื้น ใช่ไหมครับประมาณนะครับอันนี้แหละอันนี้แหละคือเรามีการหมุนสะโพกนะครับเราอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง
อืม
นะครับไม่ได้หลุดออกมาจากแกนแต่ถ้า sway เป็นยังไงนะครับเกตถ้าเราจังหวะขึ้นปั๊บขึ้นปั๊บ back sway อ่ะ sway ปั๊บเห็นไหมครับ
อืมเนี่ยไม่หมุนเลย
สะโพกแกนแกนแกนออกเนี่ยมันมันเลื่อนออกมาด้านขวาใช่ไหมครับ
ครับ
alignment stick อันที่หนึ่งอันที่สองก็ไม่อยู่ในลักษณะที่เรียกว่าขนานกัน
อืม
อันนี้แหละไม่ไม่โอเคใช่ไหมครับหลังจากที่เราแกนเราเปลี่ยนมาปั๊บเนี่ยการที่เราจะ
อ่าอ่า
downswing กลับมาเนี่ยเนื่องจากว่ามันเคลื่อนที่เยอะมากใช่ไหมครับ
ครับ
การ back down swing กลับมาเนี่ย มันกลับเข้ามาที่เดิมเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับสิ่งที่ตามมาส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการหลังลูก
อืม หลังลูก อืม
นะครับผม อันนี้เจอบ่อย
เพราะว่าอันนี้สะโพกไม่หมุนเลยเนี่ยนี่เองเนาะพอไม่หมุนเนี่ยสะโพกจะโอ้โหเรียกได้ว่าคนละมุมกับไม้อันนี้เลยนะฮะ
นี่ ไม่หมด ใช่ไหมครับ ใช่ครับ คนละมุมเลย ไม่ไม่มันไม่ขนานกันเลย
อืม ไม่ขนานกันก็เลยเกิดให้ทำให้เกิดอาการตีหลังลูกนั่นเองเพราะว่าจะ
ใช่ครับ
shift กลับมานี้ต้องใช้เวลาในการที่ shift พอสมควรเลยทีเดียว
ใช่ ใช่
ครับ
ค่อนข้างยาก ก็เอาไปใช้ได้
ครับถ้างั้นก็พูดง่ายๆนะครับท่านผู้ชมใน
นะครับผม
drill นี้นะครับผมว่าเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากเพราะว่าโดยเฉพาะอยู่ตามสนาม drive โอ้โหมีประโยชน์มากเอาวางปุ๊บปั๊บแล้วก็ขึ้นมาเอ๊ะปกติเราดูกระจกด้วยก็ได้นะบางทีแบบโอ้ตัวเรามีการ
ใช่ครับ อืม
sway เยอะเนี่ย
ใช่ใช่
ไอ้ตัวนี้วิธีการนี้ผมว่าดีนะผมเองผมยังว่าเออต้องกลับมา
ครับ
remind ตัวเองเออเพราะว่าตัวนี้พอวิธีการหมุนเนี่ยผมว่าเช็คได้ทันที
ดี อืม
ว่าสะโพกของคุณนะขนานกับเส้นตรงนี้หรือยัง
อืม
นะครับยังไงก็ผมเชื่อว่านะครับ drill นี้เป็น drill ที่ดีมากๆนะครับอันนี้โปรเดชจะต้องมีท่าอื่นในการจบวงให้ผมดูด้วยนะคราวหน้านะเดี๋ยวจะทำเป็นซีรีส์เลยดีกว่านะครับเพราะว่าจะบอกว่าของโปรเดชเนี่ยใช้
ได้เลย เดี๋ยวลอง
drill ตัว stick เนี่ยเผลอๆอาจจะมีวิธีอื่นที่สามารถนำมาใช้เช็ควงสวิงตัวเองในการไป drive หรือไปซ้อมได้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณโปรเดชมากครับสำหรับ
ได้
drill สำหรับท่านนักกอล์ฟที่มีปัญหาเรื่องการ sway ครับและนี่คือทั้งหมดนะครับของช่วง On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับ